สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องอุเบกขาบารมี เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์พระนามว่าพระมหานารทกัสสปะ ในอรรถกถามหานารทกัสสปะชาดกต่อจากครั้งที่แล้วโดยมีข้อความดังต่อไปนี้
คุณาชีวกผู้มีวาทะว่าขาดศูนย์ เมื่อจะยังวาทะของตนให้สำเร็จตามกำลังของตน จึงกราบทูลโดยหาหลักฐานมิได้ อลาตเสนาบดี ได้ฟังคำของคุณาชีวกกัสสปโคตแล้ว ได้กล่าวคำนี้ว่า ท่านผู้เจริญกล่าวฉันใด คำนั้นข้าพเจ้าชอบใจฉันนั้น แม้ข้าพเจ้าก็ระลึกชาติหนหลังของตนได้ชาติหนึ่ง คือในชาติก่อน ข้าพเจ้าเกิดในเมืองพาราณสี อันเป็นเมืองมั่งคั่ง เป็นนายพรานฆ่าโค ชื่อว่าปิงคละ ข้าพเจ้าได้ทำบาปกรรมไว้มาก ได้ฆ่าสัตว์ที่มีชีวิต คือ กระบือ สุกร แพะเป็นอันมาก ข้าพเจ้าจุติจากชาตินั้นแล้ว มาเกิดในตระกูลเสนาบดีอันบริสุทธิ์นี้ บาปไม่มีผลแน่ ข้าพเจ้าจึงไม่ต้องไปนรก บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า อาลาโต เอตทัปปวิ ความว่า ได้ยินว่า อาลาตะเสนาบดีนั้น กระทำการบูชา ด้วยพวงดอกอังกาบที่เจดีย์ ในการแห่งพระทศพลทรงพระนามว่ากัสสปะ ในการก่อน ในมรณสมัย ถูกกรรมอื่นซัดไปตามอนุภาพ ท่องเที่ยวไปในสงสาร ด้วยผลแห่งบาปกรรมอันหนึ่ง จึงบังเกิดในตระกูลแห่งโคคาต ได้กระทำกรรมเป็นอันมาก ครั้นในเวลาที่เขาจะตาย บุญกรรมอันนั้นที่ตั้งอยู่ตลอดกาลประมาณเท่านี้ได้ให้โอกาส เหมือนไฟที่เอาขี้เถ้าปิดไว้ฉะนั้น ด้วยอานุภาพแห่งกรรมนั้น เขาจึงบังเกิดในที่นี้ ได้รับสมบัติเช่นนั้น และระลึกชาติได้ เมื่อไม่อาจระลึกถึงกรรมอื่นจากอนันตริยกรรมในอดีต จึงสนับสนุนวาทะของคุณาชีวกนั้น ด้วยสำคัญว่า เราได้กระทำกรรมคือการฆ่าโคจึงบังเกิดในที่นี้ จึงได้กล่าวคำนี้มีอาทิว่ายะถาภัททันโตดังนี้ ครั้งนั้น ในมิถิลานครนี้ มีคนเข็นใจเป็นทาสเขาผู้หนึ่ง ชื่อว่าวีชกะ รักษาอุโบสถศีล ได้เข้าไปยังสำนักของคุณาชีวก ได้ฟังคำของกัสสปะคุณาชีวก และอาลาตะเสนาบดีกล่าวกันอยู่ ถอนหายใจฮึดฮัด ร้องไห้น้ำตาไหล บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า อัตเถถะ ความว่าครั้งนั้นในเมืองมิถิลานั้น บทว่าปตัชรี ได้แก่คนเข็นใจกำพร้า บทว่า คุณสันติกะวุปาคมิ ความว่า ได้ไปยังสำนักของคุณาชีวก พึงทราบความว่า เข้าไปใกล้ ด้วยตั้งใจว่า ข้าพระองค์จะฟังเหตุอะไรนั่นแล พระเจ้าวิเทหราช ได้ตรัสถามนายวีชกะนั้นว่า สหายเอ๋ย เจ้าร้องไห้ทำไม เจ้าได้ฟังได้เห็นอะไรมา หรือเจ้าได้รับทุกขเวทนาอะไร จงบอกให้เราทราบ นายวีชกะได้ฟังพระดำรัสของพระเจ้าวิเทหราชแล้ว ได้กราบทูลว่า ข้าพระองค์ไม่มีทุกขเวทนาเลย ข้าแต่พระมหาราชา ขอได้ทรงพระกรุณาฟังข้าพระพุทธเจ้า แม้ข้าพระพุทธเจ้าก็ยังระลึกถึงความสุขสบายของตนในชาติก่อนได้ คือในชาติก่อน ข้าพระพุทธเจ้าเกิดเป็นภาวะเศรษฐี ยินดีในคุณธรรม อยู่ในเมืองสาเกต ข้าพระพุทธเจ้านั้นอบรมตนดีแล้ว ยินดีในการบริจาคทานแก่พราหมณ์ และคฤหบดีทั้งหลาย มีการงานอันสะอาด ข้าพระพุทธเจ้าระลึกถึงบาปกรรมที่ตนกระทำแล้วไม่ได้เลย ข้าแต่พระเจ้าวิเทหราช ข้าพระพุทธเจ้าจุติจากชาตินั้นแล้ว มาเกิดในครรภ์ของนางกุมภาทาสี หญิงขัดสน ในมิถิลามหานครนี้ จำเดิมแต่เวลาที่เกิดแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าก็ยากจนเรื่อยมา แม้ข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นคนยากจนอย่างนี้ ก็ตั้งมั่นอยู่ในความประพฤติชอบ ได้ให้อาหารกึ่งหนึ่ง แก่ท่านที่ปรารถนา ได้รักษาอุโบสถศีล ในวันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำทุกเมื่อ ไม่ได้เบียดเบียนสัตว์ และไม่ได้ลักทรัพย์เลย กรรมทั้งปวงที่ข้าพระพุทธเจ้าประพฤติดีแล้วนั้น ไร้ผลเป็นแน่ ศีลนี้เห็นจะไร้ประโยชน์ เหมือนอลาตะเสนาบดีกล่าว ข้าพระพุทธเจ้ากำเอาแต่ความปราชัยไว้ เหมือนนักเลงผู้ไม่ได้ฝึกหัดฉะนั้นเป็นแน่ ส่วนอลาตะเสนาบดีย่อมกำเอาแต่ชัยชนะไว้ ดังนักเลงผู้ชำนาญการพนันฉะนั้น ข้าพระพุทธเจ้าไม่เห็นประตูอันเป็นเหตุสุคติเลย ข้าแต่พระราชา เพราะเหตุนั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้ฟังคำของกัสสปะคุณาชีวกแล้วจึงร้องไห้ ดังได้สดับมา ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ ในปางก่อน นายวีชกะบุรุษนั้น เกิดเป็นนายโคบาล แสวงหาโคภริพัทธะที่หายไปในป่า ถูกภิกษุรูปหนึ่งผู้หลงทาง ถามถึงหนทางได้นิ่งเสีย ถูกท่านถามอีกก็โกรธแล้วกล่าวว่า ขึ้นชื่อว่า สมณะขี้ข้านี้ปากแข็ง ชรอยว่าท่านนี้จะเป็นขี้ข้าเขา จึงปากแข็งยิ่งนัก กรรมหาได้ให้ผลในชาตินั้นไม่ ตั้งอยู่เหมือนไฟที่มีเถ้าปิดไว้ฉะนั้น ถึงเวลาตาย กรรมอื่นก็ปรากฏ เขาจึงท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร ตามลำดับของกรรม เพราะผลแห่งกุศลกรรมอย่างหนึ่ง เขาจึงเป็นเศรษฐีมีประการดังกล่าวแล้ว ในเมืองสาเกต ได้กระทำบุญมีทานเป็นต้น ก็กรรมที่เขาด่าภิกษุผู้หลงทางนั้นตั้งอยู่ ประหนึ่งขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ในแผ่นดิน ได้โอกาสจึงให้ผลแก่เขาในอัตภาพนั้น เขาเมื่อไม่รู้จึงกล่าวอย่างนั้น ด้วยสำคัญว่า ด้วยกรรมอันดีงามนอกนี้ เราจึงเกิดในท้องของนางกุมภทาสี บทว่า มันยิทังสีลัง ความว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ธรรมดาว่า ศีลนี้เห็นจะไร้ประโยชน์ บทว่าอาลาโต ความว่า อาลาตะเสนาบดีนี้กล่าวว่า เรากระทำกรรมชั่วคือปาณาติบาตไว้มากในภพก่อน จึงได้ตำแหน่งเสนาบดี เพราะเหตุใด เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าจึงสำคัญว่าศีลไร้ประโยชน์ บทว่ากะลิเมวะ ความว่า ผู้ไม่มีศิลปะไม่ได้ศึกษา เป็นนักเลงสกา ถือเอาการปราชัยฉันใด ข้าพเจ้าย่อมถือเอาฉันนั้นแน่ พึงให้สมบัติของตนในภพก่อนฉิบหายไป บัดนี้ข้าพเจ้าจึงเสวยทุกข์ พระเจ้าอังคติราช สดับคำของนายวีชกะแล้ว ได้ตรัสว่า ประตูสุคติไม่มี ยังสงสัยอยู่อีกหรือวีชกะ ได้ยินว่า สุขหรือทุกข์ สัตว์ย่อมได้เองแน่นอน สัตว์ทั้งปวงหมดจดได้ ด้วยการเวียนเกิดเวียนตาย เมื่อยังไม่ถึงเวลา จะรีบด่วนไปเลย เมื่อก่อนแม้เราก็เป็นผู้กระทำความดี ขวนขวายในพราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย อนุศาสนราชกิจอยู่เนืองๆ งดเว้นความยินดีในกามคุณตลอดกาลประมาณเท่านี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า อังคติมะพะระวิ ความว่า พระเจ้าอังคติราชสดับคำของคนทั้งสาม คือของสองคนนอกนี้ก่อน และของวีชกะในภายหลัง ยึดมั่นมิจฉาทิฏฐิ แล้วกล่าวคำมีอาทิว่าประตูไม่มี บทว่านิยตังกังขา ความว่าดูก่อนวีชกะผู้สหาย ท่านจงตรวจดูแต่ความแน่นอนเท่านั้น พระเจ้าอังคติราชตรัสอย่างนี้โดยอธิบายว่า ความจริงการมีประมาณ แปดสิบสี่ มหากัปเท่านั้น ย่อมยังสัตว์ทั้งหลายให้บริสุทธิ์ได้ ท่านอย่ารีบด่วนนักเลย บทว่าอนาคเต ความว่า ท่านอย่ารีบด่วนว่าเมื่อยังไม่ถึงกาลนั้นแล้ว เราจะไปสู่เทวโลกในระหว่างได้ บทว่า ปาวโต ความว่า อย่าได้มีความขวนขวายด้วยการกระทำ มีการกระทำขวนขวายทางกายเป็นต้น แก่ชนทั้งหลายนั้น คือในพวกพราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย บทว่า โวหารัง ความว่านั่งในที่เป็นที่วินิจฉัยแล้ว พร่ำสอนตามบัญญัติแห่งราชกิจ บทว่าลติหีโน ตทันตรา ความว่า ละความยินดีในกามคุณตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ ก็แล ครั้นพระราชาตรัสอย่างนี้แล้ว ก็ตรัสบอกลาคุณาชีวกว่า ท่านกัสสปโคต พวกข้าพเจ้าประมาทมาแล้วสิ้นกาลเท่านี้ แต่บัดนี้พวกข้าพเจ้าได้อาจารย์แล้ว ตั้งแต่นี้ไป พวกข้าพเจ้าจะเพลิดเพลินยินดีแต่ในกามคุณเท่านั้น แม้การฟังธรรมในสำนักของท่านให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีก ก็เป็นการเนิ่นช้าของพวกข้าพเจ้าเปล่า ท่านจงหยุดเถิด พวกข้าพเจ้าจักลาไปดังนี้ จึงตรัสคาถาว่า ถ้าการสมาคมจะมีผล พวกข้าพเจ้าจักมาหาท่านอีก บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสังคติเจ ความว่า ถ้าการสมาคมของพวกข้าพเจ้าในที่แห่งหนึ่งจะไม่เกิดผล คือเมื่อผลบุญไม่มี จะประโยชน์อะไร ด้วยท่านที่เราจะมาเยี่ยม ครั้นพระเจ้าวิเทหราชตรัสดังนี้แล้ว ก็เสด็จกลับไปยังพระราชนิเวศของพระองค์ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า สันนิเวสนัง ความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าวิเทหราช ครั้นตรัสคำนี้แล้ว จึงเสด็จขึ้นสู่รถพระที่นั่ง กลับไปยังพื้นจันทกปราสาท อันเป็นพระราชนิเวศของพระองค์ ตอนแรก พระราชาเสด็จไปยังสำนักของคุณาชีวก ทรงนมัสการแล้ว จึงได้ตรัสถามปัญหา ก็แล เมื่อเสด็จกลับหาได้ทรงนมัสการไม่ ก็เพียงแต่การทรงนมัสการคุณาชีวก ยังไม่ได้รับ เพราะเป็นผู้ไม่มีคุณ ไฉนจะได้รับพระราชทานสักการะมีก้อนข้าวเป็นต้น ส่วนพระราชาทรงยังคืนนั้นให้ผ่านไป วันรุ่งขึ้นจึงให้ประชุมเหล่าอำมาตย์แล้วตรัสว่าพวกท่านจงบำเรอกามคุณกันเถิด นับแต่วันนี้ไปเราจะเสวยความสุขในกามคุณเท่านั้น อย่าพึงรายงานกิจการอื่นให้เราทราบเลย ผู้ใดผู้หนึ่งจงกระทำการวินิจฉัยเถิด ครั้นตรัสดังนี้แล้วทรงมัวเมาเพลิดเพลินยินดีอยู่แต่ในกามคุณเท่านั้น พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสว่า ตั้งแต่รุ่งสว่าง พระเจ้าอังคติราชรับสั่งให้ประชุมเหล่าอำมาตย์ ในที่ประทับสำราญพระองค์แล้วตรัสว่า จงจัดกามคุณทั้งหลายเพื่อเรา ไว้ในจันทกปราสาทของเราทุกเมื่อ เมื่อข้อราชการลับและเปิดเผยเกิดขึ้น ใครๆอย่าเข้ามาหาเรา อำมาตย์ผู้ฉลาดในราชกิจสามนายคือวิชยะอำมาตย์หนึ่ง สุนามะอำมาตย์หนึ่งอาลาตะเสนาบดีหนึ่ง จงนั่งพิจารณาข้อราชการเหล่านั้น พระเจ้าวิเทหราชครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสว่า ท่านทั้งหลาย จงใส่ใจกามคุณให้มาก ไม่ต้องขวนขวายในพราหมณ์คฤหบดีและกิจการอะไรเลย ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันที่สิบสี่ราชกัญญาพระนามว่าลุจา ผู้เป็นพระธิดาที่โปรดปรานของพระเจ้าวิเทหราช ได้ตรัสกับพระพี่เลี้ยงว่า ขอท่านทั้งหลายช่วยประดับให้ฉันด้วย และหญิงสหายทั้งหลายของเราก็จงประดับ พรุ่งนี้สิบห้าค่ำเป็นวันทิพย์ ฉันจะไปเฝ้าพระชนกนาถ พระพี่เลี้ยงทั้งหลาย ได้จัดมาลัยแก่นจันทร์แก้วมณีสังแก้วมุกดาและผ้าต่างๆสีอันมีค่ามาก มาถวายแก่พระนางรุจาราชกัญญา หญิงบริวารเป็นอันมาก ห้อมล้อมพระนางรุจาราชธิดา ผู้มีพระชวีวันงามผุดผ่อง ประทับนั่งอยู่บนตั่งทองงามโสภาราวกับนางเทพกัญญา ดังได้สดับมา ในวันที่สิบสี่ พระนางรุจาราชธิดาทรงผ้าสีต่างๆ แวดล้อมไปด้วยหมู่กุมารีห้าร้อย พาหมู่พระพี่เลี้ยงนางนมลงจากปราสาทเจ็ดชั้น ด้วยสิริวิราชอันใหญ่ยิ่งเสด็จไปยังจันทกปราสาทเพื่อเฝ้าพระชนกนาถ ลำดับนั้นพระเจ้าวิเทหราชทอดพระเนตรเห็นพระธิดาทรงมีพระทัยยินดีชื่นบานให้จัดมหาสักการะต้อนรับ เมื่อจะส่งกลับ จึงได้พระราชทานทรัพย์หนึ่งพัน แล้วส่งไปด้วยตรัสว่า นี่ลูกเจ้าจงให้ทาน พระนางรุจานั้นเสด็จกลับไปยังนิเวศของตนแล้ว วันรุ่งขึ้นจึงทรงรักษาอุโบสถศีล ทรงให้ทานแก่คนกำพร้า คนเดินทางไกล ยาจกและวณิพกเป็นอันมาก ได้ยินว่าชนบทหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราชได้พระราชทานแก่พระธิดา พระนางรุจาได้ทรงกระทำกิจทั้งปวงด้วยรายได้จากชนบทนั้น ก็ในกาลนั้นเกิดลือกันขึ้นทั่วพระนครว่า พระราชาทรงอาศัยคุณาชีวก จึงทรงถือมิจฉาทิฏฐิ พวกพระพี่เลี้ยงนางนม ได้ยินเขาลือกันดังนั้น จึงมาทูลพระนางรุจาว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า เขาลือกันว่า พระชนกของพระองค์ทรงสดับถ้อยคำของอาชีวกแล้ว ทรงถือมิจฉาทิฏฐิ และได้ยินว่าพระราชานั้นตรัสสั่งให้รื้อโรงทานที่ประตูเมืองทั้งสี่ และทรงข่มขืนหญิงและเด็กหญิงที่ผู้อื่นหวงห้าม มิได้ทรงพิจารณาถึงพระราชกรณียกิจเลย ทรงมัวเมาอยู่แต่ในกามคุณ พระนางรุจานั้นได้ทรงสดับคำของพระพี่เลี้ยงนางนมเหล่านั้น ก็ทรงสลดพระหฤทัย จึงทรงพระดำริว่า เพราะเหตุอะไรหนอ พระชนกของเราจึงเสด็จเข้าไปถามปัญหากับคุณาชีวก ผู้ปราศจากคุณธรรม ไม่มีความละอาย ผู้เปลือยกายเช่นนั้น สมณพราหมณ์ผู้มีธรรมเป็นกรรมวาที ควรจะเข้าไปถามมีอยู่ไม่ใช่หรือ แต่เว้นเราเสียแล้ว คนที่จะปลดเปลื้องมิจฉาทิฏฐิพระชนกของเรา ให้กลับตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิอีก คงจะไม่มีใครสามารถ ก็เราระลึกถึงชาติได้ถึงสิบสี่ชาติ คือ ที่เป็นอดีตเจ็ดชาติ ที่เป็นอนาคตเจ็ดชาติ เพราะฉะนั้นเราจะทูลแสดงกรรมชั่วที่ตนทำในชาติก่อน และแสดงผลแห่งกรรม ปลุกพระชนกของเราให้ทรงตื่น ก็ถ้าเราจักเฝ้าในวันนี้ไซ พระชนกของเราคงจะท้วงเราว่า เมื่อก่อนลูกเคยมาทุกกึ่งเดือน เพราะเหตุไร วันนี้จึงรีบมาเล่า ถ้าเราจะทูลว่า กระหม่อมฉันมาในวันนี้นั้น เพราะได้ทราบข่าวเล่าลือกันว่า พระองค์ทรงถือมิจฉาทิฏฐิดังนี้ คำของเราจะไม่ยึดคุณค่าอันหนักแน่นได้นัก เพราะฉะนั้น วันนี้เราอย่าไปเฝ้าเลย ถึงวันสิบสี่ค่ำจากนี้ไป เฉพาะในวันสิบสี่ค่ำ ในกาลปัก เราจะทำเป็นไม่รู้ เข้าไปเฝ้าโดยอาการที่เคยไปเฝ้าในกาลก่อนๆ ครั้นเวลากลับ เราจะทูลขอพระราชทานทรัพย์พันหนึ่งมาทำงาน เมื่อนั้น พระชนกของเราจะแสดงการถือมิจฉาทิฏฐิแก่เรา ลำดับนั้น เราจะมีโอกาสให้พระองค์ทรงละทิ้งมิจฉาทิฏฐินั้นเสียได้ ด้วยกำลังของตน เพราะฉะนั้น ในวันสิบสี่ค่ำ พระนางรุจาราชธิดา จึงทรงใคร่จะไปเฝ้าพระชนก จึงตรัสอย่างนั้น